ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆสามี เมตโรวนะ อาเนเคหาวัตุมิเขนเต นางเทวานังสาตังสรวาพมปรวิตาเทวาสัตมุสาเวสุโมริตานังเทวานังสาตังสรวามหาพัมมาตุโลกบาลโมคคลายานภาษาลิบุตรพระพุทธกุกสันโธ พระโกนาคมโนพุทธกัสสโปพระโทพระศรีสากมินีโคดมพระพุทธมนโทเต้า ปูใหญ่ปูพระนารายณ์ปูพายชุมพล ภูมิฤาษีตารอดภูมิฤาษีตารายฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟภูมิฤาษีกระเรโกฏภูมิฤาษีสมมิตรภูมิฤาษีอันมีฤทธิ์ทั้ง108พระองค์อันทรงฤทธิ์จงมาสถิต
บางคนบอกจักรยานไม่ยนต์เลื่อนไหมอ่ะเลื่อนเหมือนกันจ้ะนะเมื่อกี้พูดค้างเอาไว้นะในส่วนของตรงนี้ศาลปรมพิธีศาลเพียงตาที่ท่านเห็นตั้งตระหง่าน นะทั้งได้ล่วงรับดับสังขารไปแล้วก็ดีก็ได้น้อมนำอัญเชิญมาสู่ศาลปรมพิธีศาลเพียงตาณสถานที่แห่งนี้เพราะฉะนั้นแล้วคนไหนที่เดินทางมาถึงยังถิ่นฐานลานตำหนักเขตอาวาสลานธรรมบารมีหลวงปู่นี้ จงอย่าลืมจงอย่าลืมจงอย่าลืมที่จะจุดธูปบูชาคุณพระคุณครูหน้าศาลเพียงตานะเพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ยังคณะบรรดาศิษยานุศิษย์ลูกหลานของท่านพ่อแก่นะลูกพ่อแก่ทุกคนทุกท่านที่เดินทางมาถึงยังถิ่นฐานลานตำหนักเขตอาวาสแห่งนี้นะก็ขอให้เข้ามาข้างในตำหนักมาจุด เอามือออกจากหูได้แล้ว <laughs> บางคนมีประวัติหรือเปล่านี่พอได้ยินเสียงประทัดนี่รีบหมอบลงกับพื้นหญ้าเลย <laughs> นะ ก็ตอนนี้ขออนุญาตอ่านรายนามท่านเจ้าภาพที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันคนละนิด500 บาทอันนี้คุณจุ๋มปลาเผา ขอประทานโทษคุณจุ๋มนาปลาส้มนี่เองจ้ะบางคนบางท่านไปโคราชอาจจะเคยได้ยินชื่อในลำดับถัดมานั้นก็จะเป็นร้านอเจริญยนต์วงเล็บนะต้องบอกให้ด้วยว่ามีวงเล็บนะทั้งในทั้งนอกครุ กุศลอันเป็นอภิมหากุศลเป็นอย่างยิ่งที่เราท่านทั้งหลายต่างน้อมจิตน้อมใจนำมาซึ่งศรัทธาผู้หญิงอาจจะตักเป็นน้ำมันตรงแขนตรงหัวไหล่ก็ตามแต่ใจของท่านจะปรารถนานะครับในส่วนของตรงนี้ตามลำดับถับตำราตามเวลา แห่งโบราณกาลท่านได้กล่าวเอาไว้นะสิ่งต่างๆจะกระทำในเรื่องของอภิมงคลมาถึงแล้วนะฮะสิ่งแรกที่ต้องทำนะก่อนจะลงทะเบียนนะก็คือการมาจุดธูปบูชาครูหน้าศาลเพียงตากันเสียก่อนมาถึงปุ๊บจอดรถปั๊บก็มาจุดธูปบูชาครูพัฒนาบารมีได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภเงินทองข้าวของไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครจะเดินทางญาตาไปทางไหนให้มีนะเพื่อบังเกิดความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะในรอยสักขระเลขยันต์นะในส่วนของตรงนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์บอกเล่า90บอกกล่าวไปยังคณะบรรดาศิษยานุศิษย์ลูกหลานของท่านอีก1 ปีให้เป็นโฆษกนะคอยประชาสัมพันธ์บอกเล่า90บอกกล่าวให้รู้โดยทั่วหน้าทั่วกันนะว่ามาถึงต้องทำอะไรมาถึงต้องทำยังไงนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆสำหรับเรื่องมอเตอร์ไซค์หรือเมกะไซค์นะจ๊ะนะอันนี้จาเราช้าไปเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มีเวลานะในแต่ละวินาทีมีค่า1 นาทีนั้นคุณอาจจะคิดอะไรได้หลายเรื่อง1 ชั่วโมงนั้นคุณอาจจะทำอะไรได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงอาจจะถูกใจคุณพี่ก็มีนะอาจจะผิดใจคุณพี่ก็มีตรงนี้ก็ต้องขอประทานอภัยกันเป็นอย่างสูงนะเพราะว่าตัวของโอสมเองก็เพิ่งหัดพูดใหม่ๆนะเพราะว่าต้องมาถอดเอาไว้ก็เดี๋ยวตอนถึงเวลาเลิกเดี๋ยวจะ สับเปลี่ยนกันนะนี่ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงกันไม่ได้ณเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลานะที่ นะที่เรากำลังทำพิธีกรรมพิธีการพอได้ยินเสียงนกหวีดปุ๊บเตรียมวิ่ง <laughs> ไม่ต้องตกใจไปแต่อย่างใดจากตรงนี้อปพลนะจ๊ะนามาให้ความสะดวกพวกที่ยิ้มยิ้มกันนี่แสดงว่าบ่อยเด็กเลยใช่ไหมนี่แม่พอบอกยิ้มยิ้มปั๊บผมมาบางคนมาทักเลยทักกับฉันเสียไปเลยอาจารย์พอ100 โลหรือยังยังไม่ถึงจาก 99.9 โลอยู่เลย <laughs> นะยังไม่ถึงหลายโลเท่าไรดอกเลย นะซึ่งลำดับพิธีกรรมนี้ก็คงจะพูดกันต่อไปเรื่อยๆจ้ะ อันนี้ท่านอาจารย์ทวี มหาราชหรืออาจารย์แพทย์ของเรานี้ได้ออกแบบเองนะเขียนแบบเองคิดพิมพ์เองทั้งหน้าและหลังซึ่งก็มีจำนวนอยู่จำกัดเหมือนกันนะแต่ว่าคนไหนที่ต้องการจะบูชาก็ขอให้ไปบูชาได้ซึ่งในค่ากำหนดกำนันในการบูชาครูนี้นะก็เป็นพระคุณครูกันเสร็จแล้วก็ขอให้ลงทะเบียนเขียนรายนามลงรายชื่อที่หน้าโต๊ะวัตถุมงคลกันเสียก่อนนะเพราะว่าลำดับพิธีกรรมพิธีการของเราจำเป็นต้องทำก็ขอให้มาจุดธูปบูชาคุณพระคุณครูหน้าศาลเพียงตาหน้าปรมพิธีเสียก่อนเสร็จหลังจากนั้นนะก็ขอให้ไปลงทะเบียนนะยกพานครูกันเสียก่อนเสร็จจากลงทะเบียนยกพานครูแล้วขอให้ไปสักประจุที่หน้าตำหนักนะจ๊ะนะอย่าลืมอย่าพลาดอย่าขาดขั้นตอนส่วนคนไหนจะอธิษฐานที่ดีอธิษฐานแม่นๆเด้อให้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่มาลงทะเบียนยังไม่มาจุดธูป บูชาคุณพระคุณครูนะครับก็ขอเชิญนะให้มาจุดธูปบูชาคุณพระคุณครูและมาลงทะเบียนกันเสียก่อนนะเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาใครมาก่อนลงก่อนนะลงเพราะฉะนั้นหน้าศาลเพียงตาจุดธูปอธิษฐานนี่ให้ตั้งใจดีๆจะให้ตั้งใจดีๆถึงแม้จะผ่านมาแล้ววันหนึ่งแต่16 และ 1ของทุกเดือนก็ยังมงคลอยากจะบูชาเสื้อยัน เป็นวัตถุมงคลเป็นเสื้อยันบางท่านบางคน อยากจะบูชาบางคนชอบไก่วันนี้เหลือบๆไปเห็นมีกุมารกุ้งไก่ไก่พระเจ้าห้าพระองค์เลยนะนี่จากบูชาไปแล้วก็นะคนหลายคนหลายท่านตั้งจิตตั้งใจมานะตามเวลาแล้วสังเกตไหมคนถ่ายรูปนะเขาก็ต้องหามุมที่สวยที่สุดพิธีกรรมจะให้ดีที่สุดก็ต้องหาเวลาที่เหมาะที่สุดนี่เพราะฉะนั้นแล้วจะมีคณาจารย์4ท่าน4รูปนะรอทำการสักประจุยกครูให้ท่านก่อนและอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกนะจ๊ะอยากจะบอกกันสักนิดหนึ่ง จะให้ก็ล้วนแต่เป็นยอดของคณาจารย์บรมครูอาจารย์เกจิอาจารย์นะผู้ทรงคุณวุฒิทรงวิชา
ภาษาพระเจ้า14 ตุลาการ11มกรา38 แม่32 องศาเศษเพื่อลงพระบาทเอง พุทธกาลที่4 พุทธศ4 พุทธกาล32 พุทธ วันคุณสวัสดิ์คุณทองคุณเจ้าคุณคุณห้าคุณตาคุณเจ คุณสี221คุณเอ คุณสีนารายณ์คุณสีนารายณ์คุณสีเพชรบุรีเทวะคุณสีราชคุณสีราชพิเศษคุณสีมหารามะ คุณฤาษีอโศกคุณฤาษีอินโทคุณฤาษีสุปทาคุณฤาษีหาตสีคุณฤาษีกัตปะคุณฤาษียาโกธัญญา คุณฤาษีปุจาสมิงไพคุณฤาษีบริโภคคุณฤาษีมหาดาบทคุณฤาษีเจ้าไพคุณฤาษีพรหมธิดาบทคุณฤาษีเดินดงคุณฤาษีทรงธรรมคุณฤาษีอุปสีคุณฤาษีนเรศคุณฤาษีนารายณ์ คุณฤาษีละมังคุณฤาษีพุทธมงคลคุณฤาษีอิสิ
ลงของเลยแม้แต่นิดเดียวอยากจะเจริญก้าวหน้านะก็ขอให้มาครอบเศียรหลวงปู่นะโดยการลงทะเบียนยกพานครูกัน
ขึ้น ขอโทษนะครับ หลายๆคนก็ที่เป็นศิษยานุศิษย์
ตาไม่ค่อยดี ราศีไม่ค่อยเด่นจะไปที่ไหนก็ช่างคนไม่ค่อยเมตตา
ครับ
จึงต้องอีกในหนึ่งก็คือรอยสักของหลวงปู่นี่ให้อธิษฐานขอพรบ่อยๆใช่ไหมครับ
อ๋อ ขอพรกับรอยสักของเราเนี่ยนะ
ใช่ใช่ระลึกถึงท่านบ่อยๆนะครับแล้ว
แล้วก็ทำรายการทีวีด้วยนะครับภาพบรรยากาศในวันนี้จะออกข่าวท้องถิ่นในจังหวัดนครศรีมานะครับ
ครับผม อย่าพึ่งนะครับคุณพี่ผู้หญิงนะครับนะฮะอันนี้จะดีทางเมตตาเด่นมากๆเลย
ครับ
นะฮะเรียกว่าเสน่ห์เมตตานี่สุดยอดนะ
ครับ
ซึ่งกับผมเองก็
แล้วเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างครับ
นะครับผม
ด้านหน้า
หน้าพี่เขานะ
นะฮะรอยสักตรงนี้ไม่ใช่นะ
รอ โรดเต้นอย่างเมื่อวานนี้พี่ไพโรจน์ครับผม
ครับเป็นไงครับ
เรียกว่าเสือนี่ไปหมดเลยครับนะ
เสือไป
ครับผม
น้ำท่วม
อย่า
เล่นครับผมนี่เขายังทักเลย
ครับ ครับ
และท่านที่สองก็คือ
ครับ
ท่านอาจารย์ศรีนะครับนะซอยร่มประดู่สายสี่นี่เองผู้ต้องมีลูกศิษย์มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียววันนี้ก็ เมตตามาร่วมช่วยในพิธีกรรมนี้
ครับ
ท่านที่สามนะครับอาจารย์อ๋อแหลมสิงห์นาวตากเหมือนกันครับได้ให้ความเมตตามาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ท่าน
สามแล้วใช่ไหมครับ
สามแล้วใช่ไหมฮะ
ต่อไปสี่ครับ
ท่านที่สี่ขอโทษทีนะท่านที่สี่นะครับก็คือท่านอาจารย์สงนะแห่งแก่งได้ให้ความเมตตามาร่วมด้วยช่วยกันนะในงานตั้งแต่เริ่มแรกๆกันเลย
ครับ
นะส่วนท่านที่หก ท่านอาจารย์จ้ำนะครับบ้านเพกัน
ครับ
มาร่วมทำนะฮะมาร่วมทำร่วมสร้างงานพิธีกรรมนี้เพราะฉะนั้นนะฮะวันปีนี้
ครับ
เรียกว่าถ้าเกิดจะไปหาท่านอาจารย์บางท่านต้องไปเมืองจันทร์
ครับ
ไปหาบางท่านต้องไปนครปฐม
ครับ
ไปหาบางท่านก็ต้องไปไกลต่างจังหวัดแต่วันนี้มารวมอยู่ณที่แห่งนี้สถานพิธีกรรมแห่งนี้เพราะฉะนั้นแล้ว
อ่า ครับ ครับ
นะฮะถือว่าเป็นโอกาสโชคดีของท่าน
ฮะ
นะที่มีโอกาสได้มาเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ตั้งจิตตั้งใจดีๆนะฮะนะบางคนถามว่าตั้งจิตตั้งใจทำยังไงครับ
ครับ ครับ ฮะ
พี่วิโรจน์อธิบายนิดนึง
นะครับเดี๋ยวขอเชิญหน่อยนะครับ ผมจะทำพิธีแล้วนะครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ลูกศิษย์ทุก ตั้งใจนะครับ พี่เลี้ยง ลูกศิษย์ทุกคนตั้งใจนะครับเวลาอาจารย์ทำพิธีขอให้ทุก ถ้าของมันจะขึ้นแล้ววิ่งมาปล่อยกันเลยนะครับ และ เดี๋ยวรบกวนพี่ปิชาช่วยกล่าวคำสาบานให้กับลูกศิษย์ลูกหาของ